สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคยอ่า <laughs> มามาผู้ชมเรามาเจออีกแล้วนะครับผมมาเจอกันทุกครั้งต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะผู้ชมนะอ่าโอเค ขอแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองเข้าทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอะไรกันทั้งนั้นนะจ๊ะนะมาโอเคผู้ชมวันนี้นะครับผมผมมาพร้อมทุน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงนี้เลยนะครับผมเออ <laughs> อ่ะโอเคและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะผู้ชมผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ย บาคาร่าน่าเล่นมากเลยครับผมเพราะว่าเขากำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะเขาทะลุศูนย์มาแล้วดูทรงแล้วน่าจะยาวๆกันเลยนะเข้าไปที่บาคาร่าเลยดีกว่า พอเข้ามาแล้วนะครับผมเจอกราฟอย่างนี้ให้ตามบอทไปเลยกดอไปนะแล้วก็รูปแบบการเดินเงินให้ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ <laughs> รูปแบบการเดินเงินก็ผมจะเดินไปที่ลาบูแชร์นะครับผมในคลิปนี้นะผู้ชมจะเดินเงินอะไรแบบไหนก็แล้วแต่พิจารณาดูพินิจนะแต่การเดินเงินลาบูแชร์คือเน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจลาบูแชร์เท่านั้นเออเออ <laughs> โอเคมาแล้วก็กำไรเป้าหมายวันนี้ผมจะเอาสัก สองหมื่น นะผู้ชม สองหมื่น ประมาณนี้นะแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน สอง หก หกหมื่น นะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะโอเค พอตั้งค่าอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็สร้างบอทไปได้เลย พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็เริ่มบอทด้วยนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคในตาที่ยี่สิบสองโต๊ะที่หกนะรอบนี้เขาก็กำลังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเรารอเขาตบจบรอเขาจบตานี้ก่อนเออเป็นไรเนี่ยลิ้นพันไปหมด <laughs> โอเคผู้ชมมาในตาที่ยี่สิบสามโต๊ะที่หกนะรอบนี้บอทบอกว่า player มาแน่นอนและเราก็ตามไปที่ player นะเพราะว่าเราตามบอทนะรูปแบบการเล่นของเราเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น banker ชนะไปนะผู้ชมโอ้โหรอบแรกก็เสียไพ่ไปเลยนะครับผม <laughs> รอบแรกก็เสียกำไรไปนะครับผมที่ สี่พันห้าร้อย นะตรงนี้เลยนะชิปที่ลงสิบห้าเสียกำไรไปที่ สี่พันห้าร้อย นะโอเคไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไรมีแพ้ก็ต้องมีชนะมีชนะต้องมีแพ้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา basic พื้นฐานที่ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับผมอ่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมในการเล่นแบบนี้นะต้องทำใจกันมาระดับหนึ่งแล้วนะในการเล่น <laughs> อ่าโอเคก็ แน่นอนนะผู้ชมกว่าจะถึงกำไรเป้าหมายคงใช้ระยะเวลาสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะอันนี้เพิ่งจะไม้แรกรอบแรกกันเองเลยนะเดี๋ยวเรารอ สักครู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปหาทำอะไรรอนะครับผมเดี๋ยวผม fast forward ไปแล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนถึงกำไรเป้าหมายอ่ารอบนี้มาแล้วเนี่ยชนะมาแล้วครับไม้สองมาแล้วเนี่ยกำไรนะครับผู้ชม <laughs> นะกำไรมาแล้วที่ หกพัน นะผู้ชมโอ้โหนะชิปที่ลง หกพัน กำไร หกพัน เป็นอย่างนี้แหละครับผมการเดินเงินแบบผู้แชร์นะเขาจะทบขึ้นมาเยอะหน่อยนะจะทบ เงินทุนขึ้นมาเยอะเรื่อยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าเยอะก็จะจบเร็วจบไวกำไรงามแบบนี้แหละครับสไตล์เราแชร์นะโอเคนะก็เดี๋ยวผม fast forward ไปแล้วเราค่อยมาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะโอเคสาม สอง หนึ่งไปเลย โอเคเอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะผู้ชมโอ้โหนะมารวดเร็วทันใจกันจริงๆเลยเดี๋ยวเราบอทบอกว่าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเราปิดไปเลยนะเดี๋ยวเรา refresh หน้าสักรอบหนึ่งก่อนนะผู้ชมปั๊บ นี่อ่า นี่ผู้ชมดูที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับผม เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงนี้เลย เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงนี้เลยโอ้โห นะ แน่ชื่นใจจริงๆอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ประวัติการเล่นสักหน่อยหนึ่งปั๊บมา ปึ้งนี่ผู้ชมเล่นไปทั้งหมดนะครับเจ็ดรอบนะผู้ชมเจ็ดรอบเจ็ดไม้อ่าเจ็ดรอบเจ็ดไม้นะครับผมชิปที่ลงรอบล่าสุด หกพัน กำไร หกพัน นะผู้ชมตรงนี้โอ้โห อะไรมันจะรอบจะจัดกันขนาดนี้โอ้โหไม่หวั่นไม่ไหวกันแล้ว <laughs> ถ้าจะรอบจัดขนาดนี้นะโอ้โห กำไรง่ายๆนะ <laughs> โอเคมา ผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟรายได้กันสักหน่อยดีกว่าปั๊บมาเริ่มต้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็แล้วก็เสียมารอบแรกนะจำได้แล้วก็กำไรกำไรรัวๆเลยนะผู้ชมแล้วก็เสียนะแล้วก็กำไรสุดตรงนี้นะครับผมกำไรล่าสุด หกพัน นะแล้วก็กำไรสะสม สองหมื่นเจ็ดร้อย นะผู้ชม สองหมื่นเจ็ดร้อย นะครับฟังไม่ผิด <laughs> สองหมื่นเจ็ดร้อย นะเราตั้งไว้เท่าไหร่เราตั้งกำไรเป้าหมายไว้ที่ สองหมื่น นะครับผมเรามี Get Lucky Coin มาที่เจ็ดร้อยนะผู้ชมโอ้โหแจกอีกแล้วนะแจกแล้วนะBOTCHANAแจกอีกแล้วนะผู้ชมโอ้โหว้าวนะ <laughs> อ่ะ ก็จบกันไปนะผู้ชมจบกันไปแล้วนะกับเจ้า BOTCHANA นะครับผมในการทำกำไรในครั้งนี้วันนี้คลิปนี้นะผู้ชมอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสูตรนี้นะใครสนใจก็เอาไปลองใช้กันได้เลยนะผมไม่ห่วงอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมดูกราฟกันให้ดีๆก่อนนะดูกราฟกันให้ ถี่ถ้วนอ่าถี่ถ้วนอ่ะอ่ะก็ใช้ได้นะครับนี่ <laughs> ดูกราฟกันให้ดีถ้วนนะครับผมอ่ะดูกราฟกันให้ดีก่อนที่จะลง ไปเล่นนะถ้าดูกราฟไม่ดีนะครับผมเสียมาอันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะตรงนี้ผมเตือนทุกครั้งย้ำทุกครั้งให้ดูกราฟกันให้ดีๆนะโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะคงมีเพียงเท่านี้นะไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตใหม่ก็ฝากติดตามที่ช่องนี้ด้วยนะโอเคก็ขอแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่นBOTCHANAก็ สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA แมด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องเขินอายอะไรกันทั้งนั้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ